ครับ สวัสดีครับ ผมพันเอกสุดเขตศรีนิทิน จิตอาสา 904 หมายเลข 3ก119 ครับ วันนี้ผมได้มา ดูโครงการของพระอธิการยุทธนาครับ ซึ่งท่านได้ ทำโครงการเฉลิมพระเกียรตินะครับปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวัน เฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็ กราบนมัสการอาจารย์ครับ ผมอยากทราบว่า กิจกรรมนี้โครงการนี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์ ยังไง แล้วก็ เกิดประโยชน์ต่อสังคมยังไงบ้างครับ
ก็เจริญพรเนาะ
ครับ
ก็ขอขอบใจทหารทุกๆนาย กองพลทหารม้าที่ 1ที่เราทำได้เนาะ แล้วก็จิตอาสา 904กิจกรรมของเราเนี่ย ก็เป็นกิจกรรมโดยหลักคือเทิดพระเกียรติ ในหลวงวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10ที่ท่านจะทรงมีพระชนมายุ ครบ 71 พรรษาเนาะ ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2562 นี้ แล้วก็พอดีว่า เราจะจัดงานให้ตรงกับวันประสูติท่านเนี่ย ก็เลยทุกหน่วยงานแล้วก็ทุกภาคส่วนเนี่ย ท่านก็จะจัดงานตรงกัน เพราะฉะนั้นทางวัดป่าสำราญธรรมเนี่ย ก็ ปรารภทุกหน่วยงานว่า นั้นเราก็วันที่ 26 เนี่ย ก็เป็นวันที่เรามารวมกันได้ นะแล้วก็จุดมุ่งหมายคือ อยากสร้างความเห็นความสามัคคี เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวปรองดองกันเพราะทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าประชาชน แล้วก็จิตอาสาแล้วก็ผู้นำชุมชน วันนั้นก็เราก็จะมาร่วมกันนะก็คงจะหลาย หน่วยงานทั้งป่าไม้ด้วยนะที่จะมาร่วมกัน แล้วก็นักเรียนนะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนประถมหรือว่ามัธยม
เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
เนื้อที่ประมาณถ้าตรงที่เราปลูกเนี่ยประมาณสัก40 ไร่
40 ไร่อะ
แต่ว่าเราก็ต้องมีปลูกไม่เป็นไร เราก็จะมีที่ที่เราจะ ซ่อมแซมอะไรไปด้วย
อ๋อครับ
ก็พื้นที่ในวัดประมาณสัก66 ไร่นะ66 ไร่ ก็ไม่เป็นไร
รวมๆแล้วก็หลายพันต้นอยู่นะครับ
โอ้หลายพันต้นนะหลายพันต้น
ในโครงการนี้
ก็ ตอนนี้เราจะปลูกประมาณสัก ยาปลูกลงไปด้วยนะก็ได้ หน่วยงานหลัก ในการที่จะทำเนี่ยก็คือทางทหาร ตอนนี้สถานที่ตรงเนี้ย วัดป่าสำราญธรรมเนี่ยเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ก็จะได้รองรับนะหมู่ชน แล้วก็หมู่พระภิกษุสงฆ์ ต่อไปก็จะเป็นพื้นป่าแล้วก็เราก็จะปลูกป่า เป็นทั้งไม้ยืนต้นไม้ใช้งานได้ไม้พืชผลต่างๆแล้วก็มีไผ่มีอะไร นะ ก็จะได้เป็นที่ประพฤติปฏิบัติต่อไปทุกๆคนทุกๆหมู่เหล่า
เป็นโครงการกิจกรรมที่ดีครับ
ใช่แล้วตอนนี้ เรื่องโลกเราเนี่ยก็คือเอลนีโญเนาะ เนี่ย ฝนตกฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล เพราะว่าเราป่าไม้ของเราเนี่ยเรามีน้อย เพราะฉะนั้นเราก็มาเพิ่มป่า เพิ่มป่าให้กับชุมชนแล้วก็เพิ่มป่าให้กับ ธรรมชาติจะได้พึ่งพาอาศัยกัน พึ่งพาอาศัย
กับนมัสการ
ก็พระป่าเนาะแต่ตรงนี้ก็ตั้งแต่ท่านสมัยที่ได้
อ๋อครับ
แล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันนี้อาจารย์ไปบวชแล้วนะ
ครับบวช
อาจารย์บวช
เมื่อ2-3 วันที่แล้ว
เพราะว่าท่านจะมีอะไรท่านก็จะมา มีอะไรมาด้วย แล้วก็ไม่ได้ท่าน เนี่ยเป็นที่เราก็คงจะพูดไม่ได้หมดเพราะว่าตรงเนี้ย เราก็จะค่อยๆพ้นป่า แล้วก็ที่เราเห็นเนี่ยฝนไม่ตกมาที่2 อาทิตย์เนี่ย ที่ไม่ตกต้องตามฤดูกาล ผู้ที่ปลูกอยู่แถวนี้ที่แบบ เพราะว่าพอเวลา
ข้าวโพด
ใช้ข้าวโพด ตอนนี้ถ้าสมมติว่าฝนไม่ตกตั้งแต่ที่คือข้าวโพดเนี่ยกำลัง ออกดอก เพราะออกดอกเลยต้องการน้ำฝน